อีกทั้งแข่ง เดี๋ยวจะปล่อยวอร์มไปหนึ่งรอบแล้วกลับมาจอดที่เดิม เจ็ดรอบครับ สำหรับวีออสเครื่อง พันเก้าร้อยซีซีร้อยเก้า
รายการแข่งขันนะครับ Toyota One Make Race ในรุ่น Altis One Make Race นะครับ สนามที่สี่ ช้าง International Circuit บุรีรัมย์ รอบนี้เป็น warm up lap นะครับ
ถึงโค้งนี่ท้ายบริเวณนี้ครับหมายเลขหนึ่งหกศูนย์ แดดกำลังดีครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาที เย็นเล็กน้อย เข้าไปโค้งสามยูเทิร์นโค้งกว้างครับ นี่ครับโค้งได้ขับสบายเลย นี่ทดสอบช่วงล่างกันเต็มที่แล้วก็ระบบเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ระบบวาล์วแปรผัน เป็นเอกสิทธิ์ของโตโยต้าครับ แล้วระบบ ตัวถังนี่ ที โอ เอ รับแรงกระแทกอย่างดี ในกลุ่มของ โตโยต้าโคโรล่าอัลติสน่าจับตาดูทั้งสามคันเลย โคโรล่าต้นโตแล้วก็ รองชนะ ตา ตามแผนเดิม คันแรก ข้างเป็นตา ที่สี่นฤชัยคงพิรม คันส้มนี่ยืนจากโคโรล่าครับที่สี่ อันดับสองที่อันดับสามนี่ รับเหมาก่อสร้างเจ้าพ่อใหญ่เลย ตอนนี้ทางก็ พ่อกับเจ้าของลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์รถที่โอ้โห ต่างไทยต่าง ดีแล้วอกหักที่มาญี่ปุ่นปีนี้ก็ ก็สอง ก็มาแกล้งมาท้าครับว่ามันจะแข่ง เอาละครับสำหรับรุ่น lady นี่ ยู สามสิบเก้ากับ ยู สองสี่ กับ ยู สามสาม ลูกโอสถขับรถ และก็ พัดจากพันชนกครับลูกสาวคุณณัฐวุฒิเจริญสารโลครับ เอาเราขับมาจอดติดกันเลยนะครับ สามปุ๊บจะสู้ไหวหรือไม่ว่า เอาละครับเอาหน้ามาก่อนเลยรุ่น lady ครับ เอาละ สุดท้ายครับติดกับสัญญาณไฟ ท้ายเรียบร้อยแล้วนะยังคงเหลืออยู่ครับ เอาสามหกเขียวแล้วครับพอสัญญาณไฟขึ้นสัญญาณสูงครับ สัญญาณไฟแดง สามครับสี่ครับห้า ว่ารุ่นคุณผู้หญิงล้วน เดี๋ยวดูว่าคุณผู้หญิงจะแซงได้ไหมโอ้โหมาเลยสุพงษ์ขับต้นวง กับ ธรรมบุระครับหนึ่งกับสองนี่สู้กันมาสามสนามติดครับ อันดับสามนี่ครับอินจำปา อันดับสี่ มณิชาปัญญารุ่งเจริญครับ ในจุดสตาร์ทออกมา แม่ยังเป็นมาสุพงษ์กับต้นวงครับโอ้โหขึ้นมาเลยกองรักเสียบขึ้นท้ายยังไม่ได้ ในกลุ่มแรกเจ็ดรอบครับ ติดกันมาเลยติดกันมาเลยโอ้โหไม่ยอมยกเลยสุดยอดมาก เอามาบุระนี่ไม่ยกเลยครับ ตามติด จะเอาตำแหน่งให้ได้เอาเกิดอะไรขึ้นมา วันลุกขึ้นมาแล้วครับอุ้ยอุ้ยวีออสนี่ ไปได้ไงเอ่ย หนึ่งสองสองครับ โอ้ หมายเลขหนึ่งสองสองซานี่ครับ โอ้ไฟลุกขึ้นมาเลยเมื่อกี้นี้ กลับเข้ามาในเกมครับ เจ้าเอ็กซ์สุพงษ์ขับต้นวงหนีไม่ได้ไหม มาทางนี้ไล่มาเขามาไล่เจ็ดเลยครับ นี่ก็รถที่ไปแข่งเยอรมันมาแล้วครับแข่งเยอะเลยเครื่องคนละตัว มาดูรุ่น lady กันบ้างเป็นไง อ้าว ตำแหน่งตกครับพันจันทร์ พันจันทร์อันดับสอง